สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แม่ค้าหวยซื่อสัตย์ลูกค้าถูกรางวัลที่ 1 ตรวจให้แถมโทรบอก ได้ตอบแทนหลักแสน ลูกค้าซึ้งใจโพสต์คลิปลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ 1 งวด 16 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา รางวัลมูลค่า 6 ล้านบาท หลังเจอแม่ค้าหวยซื่อสัตย์ตรวจให้แถมโทรบอก ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก เมื่อในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง เป็นคลิปลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา รางวัลมูลค่า 6 ล้านบาท ซึ่งทางด้านคนโพสต์เป็นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ โดยเผยว่าขายหวย มีคนช่วยซื้อหวยตอนแรกมี 9 ใบ เขาบอกเอา 9 ใบเลย น้องเจอหวยอีก 1 ใบเลยถามเขาว่าเอาอีกใบไหม เขาบอกว่าเอา แล้วใบสุดท้ายดันถูก แต่หวยอยู่กับเรา เขาก็ไม่ได้ตรวจ ทั้งนี้เจ้าของโพสต์เผยอีกว่าลูกค้าเห็นว่าเราซื่อสัตย์เลยให้เงินเป็นสินน้ำใจ 150,000 บาท ซึ่งภายหลังที่มีการโพสต์คลิปดังกล่าว ชาวเน็ตได้เข้ามาชื่นชมในความซื่อสัตย์ของแม่ค้ารายนี้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากถ้าไม่บอกทางลูกค้าคงไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ